ที่หอประชุมเทศบาลตำบลโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ นายธนิตพลชัยนันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อยกระดับชุมชนที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ โดยมีนางพรเพชรเขมวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ ชมรมผู้สูงอายุ และประชาชนให้การต้อนรับ โดยในการลงพื้นที่ครั้งนี้ พร้อมด้วยอธิบดีกรมอนามัย ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 3 นครสวรรค์กรมอนามัย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมยกระดับความพร้อม พื้นที่ต้นแบบชุมชนที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ โดยกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัย ร่วมกับเครือข่ายขับเคลื่อนมาตรฐานชุมชนที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ มุ่งเน้นการสร้างคุณภาพชีวิตให้ผู้สูงอายุ ใช้ชีวิตร่วมกับทุกคนในสังคมได้อย่างเท่าเทียม สะดวกและปลอดภัย รวมถึงมีการจัดการสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงวัย ได้เตรียมความพร้อม เพื่อยกระดับในชุมชนครอบคลุมจังหวัด โดยพัฒนาตามหลักเกณฑ์ 8 องค์ประกอบขององค์การอนามัยโลก โดยในส่วนของอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ ถือเป็นหนึ่งในชุมชนต้นแบบที่ผ่านการประเมินคุณลักษณะพื้นฐาน และพร้อมยกระดับการขับเคลื่อนตามมาตรฐานดังกล่าวด้วย